จากประสบการณ์ของพี่จุ๋มนะคะ ที่ได้สอนลูกศิษย์มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดที่เขาได้ติดปีกจริง ๆ พี่จุ๋มก็รู้เลยค่ะว่าจุดแรกที่พี่จุ๋มเห็นเลยนะเป็นปัญหาก่อนที่จะมาติดปีกน้องยังไม่มีภาพลักษณ์ของสายการบิน ยกตัวอย่างนะน้องอุ้มเนาะเป็นลูกศิษย์พี่จุ๋มเอง ตอนแรก ๆ ที่เข้ามาเรียนกับพี่จุ๋มเนี่ยค่ะ แม้แต่ในหัวเนี่ยก็ยังมองเห็นภาพตัวเองที่จะเป็นแอร์ได้แบบไม่ชัดเจนเลย ยังรู้สึกว่าเราจะต้องไปคุยกับกรรมการยังไง ยังโฟกัสไปในเรื่องที่อยากจะให้กรรมการชอบ แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่เราจะเป็นลูกเรือ มันคือการที่เราจะเข้าไปเป็น brand ambassador หรือว่าเป็นตัวแทนของสายการบิน เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะท่าทางหรือว่าบุคลิกภาพของเราค่ะ จะต้องสื่อถึงแบรนด์ของสายการบินได้อย่างชัดเจน ในตัวอย่างนี้นะคะ จากตอนแรกที่น้องอุ้มก็เป็นคนธรรมดาเป็นเหมือนน้องๆ ทุกคนตัวพี่จุ๋มเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานกับกาตาร์แอร์เวย์ก็เป็นคนธรรมดา แต่ด้วยความที่ในวันสมัคร ทั้งพี่จุ๋มแล้วก็ทั้งน้องอุ้มได้นำเสนอตัวเองในด้านที่บ่งบอกได้ว่าเราสามารถที่จะไปเป็นภาพลักษณ์ขององค์กรให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ match กับแบรนด์ของสายการบินนั้นๆ